สวัสดีค่ะ Lisa Healing City นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card หัวข้อ สิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะ ผู้อ่านก็เลยอยากจะทำคลิปพลังงานบวกๆ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะคะ ก็ผู้อ่านขอให้ปีหน้าเป็นปีที่สดใสและมีความสุขสำหรับทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็มีมาให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ กองแรก Opportunity กองที่สอง Delight กองที่สาม Change กองที่สี่ Release ก็ให้ทุกคนทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจของของคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าคุณเลือกได้แล้ว คุณสามารถไปคลิกดูคำทำนายของคุณตรงช่อง description ได้นะคะ ผู้อ่านทำ time stamp ไว้ให้แล้ว ก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่กองแรกเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ กองนี้นะคะ Opportunity นะคะ เรามาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรรอคุณอยู่นะคะ ใบแรกคุณได้ The High Priestess Queen of Pentacles Six of Wands Queen of Inspiration Two of Inspiration Queen of Materials อืม เงินดีนะคะกองนี้ Trust By the book Spirit Family Friends and Guides The Ghost Dance When I merge my desire with faith, I can take action from a place of peace rather than control. Giraffe Spirit See the big picture. ไพ่เยอะนิดนึงนะคะ <laughs> อาจจะมองไม่ไม่พอ uh, Give in the passion. Curious and curious. Discovery. Inquiry. Weirdness. Curiosity.
ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนที่เลือกกองนี้นะคะเอ่ออย่างแรกต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มี เซนส์มี ญาณหยั่งรู้ที่ดีนะคะ คุณจะได้พัฒนาจิตวิญญาณของตนเองนะคะ ให้ ไปในเลเวลที่สูงขึ้น และพบเส้นทางที่ใช่ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มากมาย มีไฟในการทำงาน ทำในสิ่งที่คุณรักและมี passion เป็นอย่างมาก เหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นดนตรีอยู่กับน้องแมวก็ เหมือนเขาได้ทำในสิ่งที่เขารักที่มี passion นะคะ มันทำให้ เขาปล่อยพลังงานแห่งความสุขออกมา แล้วก็คุณก็ จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆในชีวิต จะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่ง ระหว่างทางอะค่ะ ระหว่างทางที่คุณเดินเดินไปตาม passion เดินไปตามความฝันของคุณ มันอาจจะมีบททดสอบให้คุณได้เรียนรู้ แต่บททดสอบนั้นนะคะ มันก็จะทำให้คุณเติบโต จักรวาลอยากให้คุณ เปิดใจนะคะ เพื่อ เอ่อรับสิ่งเหล่านั้น คุณไม่ต้องกังวลในเส้นทางนั้นเลย เพราะจักรวาลจะส่งที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญมาให้คุณเอง เอ่อ คนเหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็น เพื่อน หรืออาจจะเป็น ครอบครัว หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน ในด้านที่คุณต้องการจะไปอะค่ะ ต้องการจะได้คำปรึกษา เอ่อ เขาจะเป็นที่ปรึกษาและคอยให้คำแนะนำแก่คุณ ขอให้คุณมีความศรัทธาในสิ่งที่คุณทำนะคะ จงมองภาพกว้าง มองในมุมมองที่แตกต่าง แล้วคุณจะมองเห็นเองว่าคุณจะไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งไว้ได้ยังไงนะคะ สิ่งที่รอคุณอยู่ก็คือความสำเร็จและความมั่งคั่ง คุณได้ Queen of Pentacles มาสองใบเลยนะคะ นั่นแสดงว่าการเงินในปีหน้าของคุณจะดีมากๆ แล้วคุณก็ได้จะได้พบเส้นทางใหม่ๆในชีวิต เส้นทางที่คุณมี passion มีแรงปรารถนาที่จะทำมัน และคุณจะได้รับความสำเร็จ แน่นอนค่ะ ในปีหน้า ก็ แสดงศักยภาพตัวเองออกมานะคะ ทำมันให้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลใดๆ คุณมีความสามารถ คุณรู้ ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณมีเซนส์ดี ให้เซนส์นำทางคุณไปนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับ คำตอบ หรือเส้นทางที่คุณตามหานะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ไม่ว่าคุณหวังที่จะทำอะไร หรือตอนนี้คุณมีแผนที่จะทำอะไรอยู่ ขอให้คุณลุยได้เต็มที่เลยค่ะ ทำตามแรงปรารถนาตามหัวใจของคุณได้เลย มันมี สิ่งดีๆรอคุณอยู่ มีชัยชนะรอคุณอยู่ มีการเงินที่มั่งคั่งรอคุณอยู่นะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ Delight เรามาดูกันว่า จะมีสิ่งดีๆอะไรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รอคุณอยู่นะคะ โอเค ใบแรกคุณได้ Six of Pentacles เงินมาแล้วนะคะ The Magician อืมไพ่ดีจัง Queen of Cups Nine of Emotions Ten of Emotion Muse of Voice Let your friends help you. Serendipity The Rainbow I trust that my powerful intentions combined with my faith are enough to allow my vision to become my reality. Eagle Spirit Spirit has your back. จักรวาลสนับสนุนคุณอยู่นะคะ Energy Fragment Energy Healing Waters Becoming Braver ค่ะสำหรับคนที่ เลือกกองนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เอ่อ ก็คือ ความสุขในชีวิต อย่าง ผู้หญิงในรูปนี้นะคะ Delight ความสุข คุณจะได้พบกับความสุขในชีวิตค่ะ คุณได้ทั้ง เอ่อ Nine Nine of Water Nine of Emotion ก็คือ เอ่อ Nine of Cups Ten of Cups อืม ก็คือความ fulfill ความรู้สึก fulfill ในตัวเอง ความสุข ความสมหวังอะไรพวกนี้นะคะ คุณจะได้ คุณจะ balance คุณสามารถ balance พลังงานคุณได้เป็นอย่างดีในปีหน้า มีความชัดเจนกับความต้องการของตนเอง รู้จักการให้และรับที่เท่ากัน ยิ่งคุณอยู่ใน energy ที่ดีอะค่ะ คุณจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ ความสุขรวมถึงโชคดีๆ เข้ามาเข้ามาหาคุณนะคะ ยิ่งจิตคุณโฟกัสที่ความสุข คุณก็ยิ่งได้รับมัน สิ่งต่างๆที่คุณอาจจะเคยทุกข์เคยเศร้า มันจะจางหายไปค่ะ คุณมีทั้งเพื่อนและจักรวาลที่คอย support คุณอยู่ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเข้มเข้มแข็งขึ้น มองโลกได้ชัดเจนและกว้างขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น ปล่อยวางได้มากขึ้น เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ตัวเอง มองสิ่งต่างๆในมุมมองที่เป็นบวกมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตคุณ คุณจะปล่อยเรื่องราวที่เป็นดราม่าทิ้งไปนะคะ ก็ขอให้คุณอยู่ในพลังงานบวกไว้นะคะ แล้วคุณจะได้พบกับความสุขอย่างล้นเหลือแน่นอน balance พลังงานตนเองให้ดี ให้และรับเท่ากัน ให้คนที่คู่ควรให้นะคะ คุณมีความสามารถที่จะ manifest หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงได้นะคะ คุณมีความรู้เพียงพอ คุณมีข้อมูลเพียงพอ คุณมีอาวุธเพียงพอที่จะทำมันให้เป็นจริงได้ ก็ขอเพียงแค่คุณโฟกัสอยู่ที่ความสุข แล้วความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนนะคะ มันจะเข้ามาหาคุณเอง ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในปีหน้านะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ Change เรามาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีสิ่งดีๆอะไรรอคุณอยู่นะคะ ใบแรกคุณได้ Six of Wands Five of Swords อ๋อ Six of Swords นะคะ ขอโทษที uh, The World Ten of Inspiration Muse of Inspiration King of Inspiration Wedding โอ้ ใครจะได้แต่งงานเนาะ Poised เหมือนคุณกำลังดึงดูดความสุขเข้ามานะคะ When I live and act from a place of spiritual alignment, I can trust that everything is working out for me, even if I don't know when or how it will happen. The Moon. Buffalo Spirit. The abundant universe will provide. Consciousness deserving. Mm. Plant and seeds. The right way, learning to create what you deserve. ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยผ่านความยากลำบาก หรือเรื่องราวที่ toxic มาเป็นเวลานาน แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะค่ะ คุณจะเอาตัวเองออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้ คุณจะพบวง เอ่อ คุณจะจบวงกวงจรเก่าๆ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นทางเดินใหม่ จะก้าวเดินไปทางที่ใช่สำหรับคุณ คุณจะโฟกัสที่ตัวเอง เลือกทำในสิ่งที่คุณชอบและมี passion คุณจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย มีแรงบันดาลใจอย่างมากในการสร้างในการทำสิ่งที่คุณปรารถนาให้สำเร็จนะคะ คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น อยู่ใน power ของตัวเอง รู้สึก fulfill กับชีวิตตัวเอง เอ่อ รู้จักคุณค่าในตัวเอง รู้คุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ รู้สึกสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่มีและได้รับมา รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับอะไร ซึ่งความรู้สึก fulfill ในตัวเองเนี่ยค่ะ ความรู้สึกอิ่มเอมกับชีวิตที่เป็นอยู่ มันยิ่งเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะคะ และสำหรับคนที่มีคู่ คุณอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ คืออาจจะอัพเลเวล พัฒนาเลเวลจะมีการมั่นหมายแล้วก็มีการแต่งงานเกิดขึ้น แต่สำหรับคนโสด คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่มี potential ที่จะคุณ เอ่อ มี potential ที่คุณสามารถจะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ ก็อะไรดีๆที่รอคุณอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพรวมก็คือคุณจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ คุณจะอยู่ใน power ของตัวเอง การสำนึกรู้คุณ การ fulfill ตัวเอง รู้ในสิ่งที่คู่ควร เอ่อ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะค่ะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่อง ที่เด่นๆก็จะมีเรื่องการงานนะคะ แล้วก็ความรัก อืม ก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะ ก็ขอให้คุณ เอ่อ อยู่ในพลังงานบวกๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็ การสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เราได้รับในแต่ละ ในแต่ละวันนะคะ มันเหมือนมันเป็น เอ่อ กุญแจของกฎแรงดึงดูด ก็คือ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีและได้รับเท่าไหร่ คุณจะยิ่ง ดึงดูด สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อใจคุณรู้สึกว่า มันเติม มันเต็มแล้ว มันอิ่มเอมแล้ว คุณไม่รู้สึกขาด มันจะยิ่งเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามายิ่งขึ้นนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ มันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากสำหรับคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ Release เรามาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีสิ่งดีๆอะไรรอคุณอยู่นะคะ ใบแรกคุณได้ Two of Wands The Tower Queen of Swords Two of Wands The Devil Eight of Wands Worth Waiting for Our Part. When I connect to the spiritual realm, I open the door to receive divine guidance, clear direction, and great wisdom. Back and forth. The heart of sky. Hummingbird spirit, be here now. Tears of joy and sadness. Clock time, time pressure in a rush. ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เอ่อ energy เหมือนตอนนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ต้องเลือก ที่จะจบหรือจะอยู่ต่อในสถานการณ์นั้นๆนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดแล้วก็กดดันหาทางออกไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะค่ะ คุณจะพบทางออก คุณจะเลือกเส้นทางได้ พบหนทางที่จะปลดปล่อยตัวเอง คุณจะคอนเนคกับจิตวิญญาณตัวเองมากขึ้น ชัดเจนกับตัวเอง มีความมั่นใจขึ้น คุณจะเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นนะคะ มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น เอ่อ แล้วก็มีความเมตตาต่อผู้คนมากขึ้น และด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งของคุณนะคะ คุณจะสามารถนำพาตัวเองไปสู่จุดที่คุณจะพบกับความสุขสงบได้ สิ่งที่คุณปรารถนามันกำลังเดินทางมานะคะ มันอาจจะมาช้าแต่มันมาแน่นอน เอ่อ เหมือนสุภาษิตไทยช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อะไรสิ่งดีๆอะไรที่รอคุณอยู่แน่นอนค่ะว่าคุณจะได้รับอิสรภาพ คุณจะมีอิสระมากขึ้น ออกจาก วังวนเดิมๆอะไรของคุณหรือสิ่งที่มัน toxic ที่เป็น toxic ของคุณอยู่ตอนนี้ค่ะ ปีหน้าคุณจะสามารถปลดปล่อยมันออกไปได้ แล้วก็รู้สึก เป็นอิสระมากขึ้น ได้รับอิสรภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็สำหรับบางคนนะคะ การได้ รับอิสระมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขมากๆก็ได้นะคะ ก็ เอ่อ อย่ากักขังตัวเองนะคะ ทุก ชีวิตคุณเป็นของคุณ คุณกำหนดเองได้ ก็ คุณสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องอะไรนะคะ อย่ากักขังตัวเองไว้ คนอื่นขังคุณได้ แต่คุณห้ามขังตัวเองนะคะ อย่าขังใจตัวเอง อย่าขังความคิดตัวเอง ปล่อยความทุกข์ความเศร้าความกังวล ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ หันกลับมาดูแลตัวเอง รักตัวเอง โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่ความสนุก สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจาก เอ่อ เรื่องเศร้าๆ เรื่องที่เป็นกังวลได้นะคะ ก็พยายามอย่า เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะ บางทีการออกไปพบปะเพื่อนฝูง การอยู่กับครอบครัว การอยู่กับสัตว์เลี้ยง มันอาจจะช่วย เอ่อ รีลีสพลังงานคุณ พลังงานลบๆออกจากตัวคุณได้นะคะ ลองดูนะคะว่า เอ่อ ทำสิ่งไหนแล้วมันทำให้จิตใจคุณสบายขึ้น หรือการ ออกไปเที่ยวท่องเที่ยวตามธรรมชาติ การได้อยู่คนเดียวสักพัก มันก็อาจจะช่วยคุณได้เช่นกันนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่สดใสสำหรับคุณนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ